สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆชาวสวนทุกๆท่านนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆชาวสวนทุกๆท่านนะครับประสบความสำเร็จในการทำสวนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองกันทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะพามาเดินดู ฟอร์มตาดอกนะครับ หลังจากที่สะสมอาหารอะไรทุกอย่างมา เบ็ดเสร็จแล้วก็ กักน้ำนะครับ กักน้ำได้ระยะหนึ่งแล้ว วันนี้จะมาพูดถึง การปฏิบัติงานหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เดินดูตาดอกกันก่อนนะครับ โอเคไป นี่ดอกอยู่ระยะนี้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ทั่วสวนนะครับ แล้วก็ยังไม่ทั่วต้น เห็นชัดไหม กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วย ความจริงดอกขาวมากนะครับ แต่ว่าในกล้องอาจจะดูแดงๆหน่อยนะครับ ช่องคนจนกล้องคนจนนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูต้นอื่นอีก ก็ตอนนี้ผมยังรอก่อนนะครับ ผมรอให้มันทั่วต้นก่อนนะครับ ตาดอก ถ้าตาดอกทั่วต้นนะครับ เราก็จะเข้าน้ำแล้วนะครับ ไหม นี่ ดอกความจริงชัดมากเลยนะครับ แต่ว่ากล้อง ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ให้ดูกิ่งอื่นอีก นี่ครับ เห็นไหม นี่ระยะนี้นะครับ มันก็จะไล่ตั้งแต่ปลายกิ่งเข้ามานะครับ มันก็จะไล่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาถึงกิ่งใหญ่นะครับ เข้ามาเรื่อยๆ จะถึงโคนกิ่งแล้วนะครับ ไล่เข้ามาเรื่อยๆจนถึงโคนกิ่งนะครับ เดี๋ยวผมเอาภาพนิ่งให้ดูด้วยละกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ภาพก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็เลย เอาภาพนิ่งให้ดูด้วยนะครับ จะชัดเจนกว่านะครับ เพราะว่าวิดีโอเมื่อกี้ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ ภาพนิ่งจะดูชัดเจนกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องน้ำกันนะครับ ก็ ฝากอย่างหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่า ปกติผมก็จะไม่ค่อยเน้นย้ำเรื่อง ฝากให้กดไลค์นะครับ แล้วทีนี้การนำเสนอของ YouTube มันก็น้อยลงนะครับ ยอดไลค์น้อย ยอดวิวก็น้อยตามนะครับ การนำเสนอของ YouTube ก็น้อย ฉะนั้นแล้วนะครับ ผมขอนะครับ กดไลค์ให้สักหน่อยนะครับ การนำเสนอของ YouTube ก็จะได้มากขึ้น แล้วก็ ยอดวิวก็จะได้มากขึ้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจะได้ทำ คลิปวิดีโอดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆชาวสวนเหมือนเดิมนะครับ และทีนี้เราจะมาคุยเรื่องการเข้าน้ำกันนะครับ การเข้าน้ำครั้งแรกนะครับต้องหนึ่งต้อง ตาดอกต้องมา จนพอต้นนะครับ จนเราพอใจว่าโอเคพอต้นละ เพราะว่าถ้าการเข้าน้ำครั้งแรกไปแล้ว ถ้าหาก ดอกมาไม่พอต้นทีนี้ปัญหาเลยนะครับ จะเอาเลยก็น้อยจะกักใหม่ ต้นก็ได้ใช้พลังงานไปแล้วถ้าเราไปกัก อีกครั้งหนึ่งถ้าเราไปกักโศกอีกครั้งหนึ่ง ต้นอาจจะมีพลังงานไม่มากพอที่จะออกดอกได้เพราะว่าการกักโศกครั้งแรกเขาได้ใช้พลังงานไปแล้วนะครับแล้วเราลดน้ำไปปุ๊บ ถ้ายังไม่พอต้นแนะนำว่าอย่าเพิ่งลดนะครับอย่าเพิ่งลดน้ำนะครับรอก่อนนะครับ ใบอาจจะร่วงมั่งนะครับร่วงมั่งใบอาจจะร่วงมั่งอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันให้ได้ดอกซะก่อนทุเรียนอย่างอื่นค่อยว่ากันถ้ายังไม่ได้ดอกไปต่อไม่ได้นะครับ และการเข้าน้ำนะครับถ้าตาดอกตุ่มตาดอกพอต้นแล้วนะครับ ให้เข้าครั้งแรกนี่คือ ให้เยอะๆไปเลยนะครับ ภาคใต้อาจจะให้สัก50นาที ถึง1ชั่วโมง ได้นะครับส่วนภาคตะวันออกความชื้นค่อนข้างต่ำนะครับขั้นต่ำคือ1ชั่วโมงนะครับ ภาคใต้อาจจะ45 50หรือชั่วโมงหนึ่ง อันนี้แล้วแต่ location สวนนะครับแต่ละสวนไม่เหมือนกันนะครับถ้าเหือดน้ำเร็วก็เข้าสักชั่วโมงหรือ50นาที ถ้าเหือดน้ำช้านะครับ เข้าแค่45นาทีก็พอนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เราเว้นนะครับหยุดเลย นอนอยู่บ้าน3วัน พูดเหมือนอาจารย์โกสันเลย <laughs> นอนอยู่บ้าน3วันนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะครับ แล้ววันที่4นะครับเข้ามาดูในสวนนะครับเข้ามาดูฟอร์มตาดอก ถ้าตาดอกขาวเดินดีปกติ รดน้ำเลยครับรดน้ำให้สม่ำเสมอนะครับ รดน้ำให้สม่ำเสมอ ไปจนกว่า คำว่าสม่ำเสมอเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับ คำว่าสม่ำเสมอของแต่ละสวนจะไม่เหมือนกันนะครับ จะไปถามว่า20ได้ไหม25ได้ไหม30ได้ไหมส่วนมากจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าการให้น้ำแต่ละสวนไม่เท่ากันลอกการบ้านกันไม่ได้นะครับ อยู่ที่ location สวนเหมือนเดิมนะครับ รดน้ำให้สม่ำเสมอไปเลย จนกว่าดอกจะเริ่มหอม เดี๋ยวค่อยถอยน้ำเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อันนั้นเดี๋ยวผมทำคลิปแยกแล้วกันทำคลิปแยกแล้วกันเพราะว่ามันจะมีช่วง มะเขือพวงกลางมะเขือพวงใหญ่ แล้วก็ช่วงดอกหอมดอกบานนะครับอันนั้นเดี๋ยวค่อยทำ คลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับ เราพูดถึงแค่การเข้าน้ำนะครับถ้าเข้าน้ำ แล้วได้ดอก แต่ว่า สิ่งที่ผมย้ำเตือนก็คือให้ดอกพอต้นก่อนนะครับค่อยเข้าน้ำให้ตุ่มตาดอกฟอร์มตาดอก พอต้นก่อนนะครับถ้าสมมุติต้นหนึ่งมีสัก30กิ่งนะครับขั้นต่ำก็คือต้องเห็น20กิ่งนะครับ ค่อยเข้าน้ำนะครับนับจำนวนกิ่งเป็นเกณฑ์นะครับ <coughs> แต่ตอนนี้นะครับตอนนี้ของผมก็ยังไม่ได้เข้าน้ำนะครับ เพราะว่า ดอกออกแล้วนะครับมีเสียงรบกวนนิดนึง ดอกออกแล้วแต่ยังไม่พอต้นนะครับยังไม่พอต้นผมก็เลยยังไม่ได้ลดนะครับ ที่แรกว่าจะทำก็คือตอนที่ดอกออกแล้ว ถ่ายตอนนี้แล้วก็ไปถ่ายตอนที่ดอกออก รวบให้ดูทีเดียว แต่พอดีผมถือโอกาสมา สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆนะครับชาวสวนทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้สาระมีแค่นี้นะครับ ผมหวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ชาวสวนทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อวยพรปีใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ ไม่เจ็บไม่จน นะครับขอให้ชาวสวนทุกท่านประสบความสำเร็จในการทำสวน ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะครับปุ่มไลค์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับผม